เวียร์ ศุกลวัฒน์สุดดีใจได้ลูกสาว คืนแทนว่าที่คุณพ่อคุณแม่ลูกหนึ่งเวียร์ ศุกลวัฒน์คณารศกับวิกกี้พีมนยา หลังจากที่ทั้งคู่แต่งงานกันไปได้ไม่นานฝ่ายหญิงก็ตั้งท้องลูกคนแรก ต้องบอกเลยว่าหนุ่มเวียร์จะดูตื่นเต้นไม่น้อย เห่อมากกับลูกคนนี้ อีกไม่นานก็คงจะได้เห็นหน้าตากันแล้ว ก่อนหน้านี้หนุ่มเวียร์ก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความเฉลยเพศลูกคนแรกระบุว่า เจอใครก็ถามว่าได้ลูกสาวหรือลูกชาย บ้างก็ไม่ได้บอก บ้างก็บอกไปแล้ว ครั้งนี้ขออนุญาตมาเฉลยทุกคนรู้ไปพร้อมๆกันนะครับ ว่าสรุปโดนผมสับขาหลอกกันบ้างหรือเปล่า ไม่ว่าหญิงหรือชายป้าป๊ากับมามีก็รักหมดครับ ขอให้เขาแข็งแรงเป็นเด็กดีก็พอแล้ว 18 นาฬิกามาลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับปลอขอบคุณทุกๆคำยินดีที่มีให้เราทั้ง 3 คนนะครับ ขอบคุณมากๆครับ ทางด้านภรรยาวิกกี้ก็ได้ออกมาโพสต์ภาพอัลตราซาวด์พร้อมระบุข้อความว่า ช่วงนี้คุณแม่และคุณพ่อบำรุงให้หนูน้อยในท้อง หลังจากผ่านไป2 อาทิตย์มือของหนูตุ้ยนุ้ยมากเลยลูก อยากงับนิ้วแล้ว <laughs> ฮ่าฮ่าเย็นนี้พบกันนะคะ พวกเราครอบครัวคณารศขอขอบคุณทุกๆความรักและกำลังใจที่มีให้เราเสมอมา ล่าสุดในช่อง YouTube เวียวิกกี้ก็จับมือกันเพื่อที่จะเอามาเฉลยเพศลูก ซึ่งเวียอยากได้ลูกสาว เพราะที่ผ่านมามีแต่ผู้ชาย ส่วนวิกกี้อยากได้ลูกชาย เพราะที่บ้านมีแต่ผู้หญิง ในที่สุดทั้งสองก็ยอมบอกว่าได้ลูกผู้หญิง ยังไงก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ